อารมณ์จิตที่ดีนั้นจะต้องควบเป็นอารมณ์จิตที่ควบคุมกำลังใจของตนเองควบคุมความรู้สึกของตนเองเข้าไว้ ว่าเวลานี้อารมณ์จิตของเราตั้งอยู่ในด้านกุศลและอกุศล เช่นเราจะนึกจับใจไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเราจะภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธเราคุมอยู่อย่างนี้ได้ตลอดวันหรือเปล่า อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่เป็นกุศลการควบคุมกำลังใจรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกและภาวนาว่าพุทโธ วันหนึ่งถ้าว่าท่านจะทรงได้สักยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีหรือห้านาทีต่อหนึ่งครั้งหนึ่งคราว เพียงเท่านี้ท่านทำเป็นปกติทุกวันตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ได้พ้นจากอบายภูมิ นี่เป็นความดีที่เราจะช่วยตัวเองก็ควรจะระมัดระวัง และคนที่ควบคุมกำลังจิตได้แบบนี้ พยายามที่มีความชีวิตอยู่อารมณ์จิตก็เป็นสุข ไม่มีอารมณ์กระวนกระวายไม่มีความเร่าร้อนของจิต เพราะจิตทรงอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศล นี่ท่านเราควรจะปฏิบัติตนให้ได้ตามนี้คือเอาชนะจิตจากเอาจิตชนะจากอารมณ์ของความชั่วจะให้หมุนไปตามความชั่ว นี่การที่เราเจริญพระกรรมฐานเราทำกันเพื่อประโยชน์อะไร กรรมฐานมีอยู่สองแบบคือสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาแปลว่าอุบายเป็นเครื่องสงบใจ ทำจิตให้สงบจากอารมณ์ที่เป็นอกุศลคือความชั่ว หมายความว่าป้องกันความชั่วไม่ให้เข้ามาสู่จิต จิตของเราจะไม่ยอมคิดนึกถึงอารมณ์ของความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอันขาดเพราะความชั่วเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยให้ตกนรก <coughs> นอกจากตกนรกแล้วก็มาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสุดสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนก็เอาดีไม่ได้ นี่การที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนให้บรรดาพุทธบริษัทเจริญพระกรรมฐานคือทรงสติสัมปชัญญะ กำหนดไว้แต่เฉพาะในความดีอย่างย่อที่กล่าวมาแล้วคำว่าเรียกว่าคำว่าพุทโธและกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าทรงได้อย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอย่างเลวที่สุดเราก็เกิดเป็นเทวดา อย่างดีขึ้นไปกว่านั้นเราก็เกิดเป็นพรหม ดีกว่าเป็นมนุษย์เดินตอกแตกตอกแตกอยู่นั่นอย่างในสมัยปัจจุบัน นี่ในอารมณ์ปัจจุบันที่มีชีวิตอยู่อารมณ์ใจของเราก็มีความสุข มีความทรงจำดีมีความเฉลียวฉลาดอาถรรพ์รื่นเริง ในการกระทำความดี ปราศจากความเศร้าหมองของจิต